Hi guys, welcome back to my STYLE'DIA channel. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ come back นะคะ มาเจอเจอกับน้องสไตล์เดียคนเก่าเจ้าเดิมคนสวยเช่นเดิมอีกเช่นเคยเรานะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปกินอะไรที่ไหนกินอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องสไตล์เดียนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสไตล์เดียนะคะทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากน้องสไตล์เดียด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ โอเคจ้าวันนี้นะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็เป็นของในส่วนของกินไปสไตล์เดีย อี พี ที่สองแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะ มากินเป็นมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงอะไรไม่รู้ว่าทุกคน แต่มันเปรี้ยวมากเลยนะ จะมากินให้ดูนะคะ ทุกคนนี่โหหอมมากค่ะทุกคนอันนี้ทำเองนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำพริกปลาหวานนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าหอมมากนะคะ ในส่วนของผสมนี้นะคะ จะมีอ่ากะปิ น้ำตาล น้ำปลาร้าผงชูรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาหอมนะคะ ก็ใครชอบหวานมากก็อย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ยังติดช้อนเลย โอเคค่ะ มาชิมค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะ แต่ก็น่าจะเห็นแหละทุกคน แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ทุกคนจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบกินมะม่วงเปรี้ยวอย่างนี้นะคะ ทุกคนไม่แนะนำนะคะ ให้กินน้ำตามเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจุดๆนะคะ ทุกคนนี่โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ยแซ่บมากค่ะทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะยั่วมากทุกคนดูดิอืมอย่างนี้เลยอืมหอมยั่วๆค่ะทุกคน ปังมาก เปรี้ยวมันแป้วไม่ไหวเศร้าแบบโอมากาเสะเวอร์แบบพึ่งกูมีแข้งหรออะไรเงี้ยทุกคนดู น้ำตาลเป็นปึกๆเลยทุกคนดู โอ้อืม ที่จริงอ่ะหลายคนนะคะอาจจะงงว่าทำไมมันไม่เปรี้ยวนะคะเพราะว่าคือ มะม่วงเปรี้ยวเนี่ยเป็นทริคดีๆจริงๆนะคือคือ ถ้ากินมะม่วงเปรี้ยวนะคะแล้วไม่ปอกเปลือกอ่ะมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าแบบปอกเปลือกอ่ะเอาไว้ตรงเขียวๆตรงนี้ออกทุกคนดู มันจะเปรี้ยวมากไม่เชื่อลองกินดูนะคะ จะจะบอกว่าเปรี้ยวมาก อืม เอาไม่ค่อยเปรี้ยว แต่มันเป็นมะม่วงเปรี้ยวแต่มันไม่ค่อยเปรี้ยวเพราะว่า เราไม่ได้ปอกเปลือก มันก็เลยไม่ค่อยเปรี้ยว ดูหอมตอนใหญ่ๆค่ะทุกคนดู หอมใหญ่ๆ อืม เป็นไงกันบ้างคะทุกคนน้ำลายสอกันไหม ดูหน้าตาสิ โอ้ย ร้อนมากค่ะทุกคน เผ็ดแล้วมันเจร้อนอย่างเงี้ยดูดิเหงื่อแตกเลยอะ อืม ไม่มีต่อนปลาร้าให้ฉีกเลยอะ อันนี้เป็นปลาร้าขวดนะคะทุกคน สีน้ำ ประวัติอาจจะแบบดูมันเข้มๆไปนะคะไม่ได้ใส่ซอสเนาะแต่ว่ามันเป็นน้ำปลาร้า ทุกคนดิ อือหือ
หนังยังเล่นน่าจะปิดไปก่อนร้อน
จะหลับค่ะทุกคน เออ อืม อ
ร้อนไม่ไหวเล่นไม่คุ้มครับเปิด
ื ม
ของก็นอน
ดู ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรว่า กินเปรี้ยวกินอันนี้จะมาหิวน้ำ เดี๋ยวที่เดี๋ยวอึแน่ โอ้ย ไม่จุดๆก็ให้มันรู้กันไป ไม่รู้ว่าจะกินหมดแล้วคนนี้มันเยอะมากเลยอะ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะก็ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะทุกคน อืม น้ำตาเป็นบึกๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ อยากจะบอกว่าทำทำแซ่บมาก อันนี้นะ บอกก่อนนะคะ ว่าอันนี้น้องสตาร์เดียทำเองนะคะทุกคนนี่ เป็นพริกหวาน สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ทุกคนเป็น เอฟ ซี น้องสตาร์เดียคนใหม่นะคะ ก็ สามารถกดคอมเมนต์นะคะได้อยากให้น้องสตาร์เดียนะคะ กินกินอะไรทำอะไรที่ไหนทำ vlog ทำอะไรก็สามารถ request มาได้นะคะเดี๋ยวจะไปตอบกลับเนาะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะคะ คนกด subscribe ตอนนี้ก็ สี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ สี่ร้อยสิบสาม คนแล้วนะคะ ทุกคนก็ ขอให้ถึง หนึ่งพัน ไวๆนะคะ ทุกคนก็ต้องกราบมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนก็ สาบานเลยนะคะ สัญญาด้วยว่าจะตั้งใจทำคลิปต่อไปให้ เอฟ ซี ได้มานั่งชมนั่งดูนั่งหายคิดถึงกันเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพยายามมาอัดคลิปพูดให้มันชัดกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่ก็ ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ก็แล้วก็ขอบคุณคนดูนะคะ คลิปนี้ ตรงนี้ คนดูประมาณ แปดพัน กว่านะคะ ทุกคนแบบเจอเก้าพันแหละคลิปเล่นขายของ เค้กเสมือนจริง แล้วก็คลิปนี้นะคะ ทุกคนเป็นคลิปในส่วนของรีวิวครีมบัวหิมะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามา ติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณค่ะนะคะ ก็พยายามทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนนี่ มากินกันต่อลุยกันต่อ อืม มันยั่วว่ะ มันฉ่ำกีว่ะ เพิ่งโกไม่ขังหรอกมันก็ไม่เข้าสิวะ กินบักม่วง เอาบักม่วงแป๊บ โอ้ my god อืม ร้อนมาก อืม ทุกคนดู อืม กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บอะกินจุ๊บกินจุ๊บกินจุ๊บจิ๊บตะดึงตะดึงตะดึงตึ้งตึ้ง ไม่ใช่อันนี้ค่ะมันเผ็ด เผ็ดมาก ตอนแรกอะ กะว่าจะยำแต่ว่าเออกินยำเบื่อแล้ว เมื่อไหร่ก็ทำเป็นพริกหวานดีกว่า เออทำเป็นหวานค่ะ อร่อยขออนุญาตเช็ดเหงื่อ ที่สุด the best Oh please oh my gosh พระท่านย่อมรู้ อ่า พระท่านย่อมรู้นะ วันนี้มะม่วงเปรี้ยว พระท่านย่อมรู้ พระท่านจัดสรร ฉันปวดหัวมากนะ <laughs> หยอกหยอกจ้าทุกคน อืม อย่าเลิกลักสิ เปล่า พยูนไม่ได้ฆ่า อืม เออมันมันก็แปลกจริงเนาะ กินแป้วทีไรมะม่วงแป้วมะยมแป้วของแป้วแป้วอะไรก็ได้ แล้วมันหิวน้ำ ก็ไม่รู้ พิมพ์ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันหิวน้ำ อืม หิวน้ำอีกแล้ว ลีคูไลมุยแหลกตัวก็ให้มันโลไป ลีคูไลมุยแหลกตัวก็ให้มันโลไป ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนกินไม่ไหวละจริงๆเพราะว่ามันแป้วมากๆเลยทุกคนมันเปรี้ยวนะคะทุกคนก็ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งปุ้งกิ้งกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอจากน้องสไตล์เดียด้วยก็แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ให้น้องสไตล์นะคะไปกินอะไร ทำอะไร ที่ไหน สามารถ ใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนี่ตรงนี้ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนเดี๋ยวน้องสไตล์เดียคนนี้นะคะจะไป request ตอบกับกดหัวใจให้นะคะทุกคนก็วันนี้ก็ ลาไว้เพียงคำว่าขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าค่ะ โอ้ ก็ติดคอ บ๊ายบาย